สวัสดีครับ คลิปนี้ พา มาเบิ่ง รังผึ้งที่ ล่อไว้ตรงสวน จะมีศัตรู คือต่อ ต่อตัวนี้เป็นต่อเหลืองมัน โดยมากจะเป็นศัตรูของผึ้ง ถ้าเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆก็ต้อง ทำลาย เพราะว่าตัวต่อตัวนี้ จะเข้าไปกิน ตัวอ่อนของผึ้ง ข้างในรังนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นบ่ครับ ผึ้งตัวนี้ ตัวต่อตัวนี้อันตราย ครับ เราต้องกำจัดออกให้ผึ้ง ตัวนี้จะเป็นผึ้ง หน้าฝน ปีที่แล้ว หลังจากฤดูกาลเอาผึ้ง ตีผึ้งผม รังนี้ผม ปล่อยไว้ให้ขยายพันธุ์ ข้อดีของการ ทำกล่องผึ้ง ก็คือ เวลาเราเก็บ น้ำผึ้งเราจะนั่นง่าย เพราะว่าตัวนี้จะเปิดออกข้างๆ เปิดได้ทั้งสองข้างเนาะครับ เวลาเรา จะเอาผึ้ง ตีผึ้งเราก็ ใช้สกรู เป็นน็อตเกลียวเนาะครับเนาะ แกะข้างๆทางนี้ออกครับฝั่ง ทางซ้ายมือนี่แกะออกครับแล้วเราก็ เอาแล้วก็เหลือไว้ ผึ้งก็จะบ่ได้ออก บ่ได้หนีรังนะครับเนาะ ศัตรูตัวนี้ก็ เป็นศัตรูตัวหนึ่ง ที่ทำมารบกวนผึ้งเรา ในช่วงหน้าฝน น้ำผึ้งเราก็จะบ่เอาเพราะว่าเราจะให้ผึ้ง ได้กิน น้ำผึ้งหามาเพื่อจะเลี้ยง ตัวอ่อนเนาะครับเนาะ คลิปนี้ ก็ มีแค่นี้ครับ